สวัสดีครับพบกับ CNC Custom Part กันนะครับ วันนี้มาดูกรณีศึกษาตัวอย่างงานของช่างนะครับ ช่างต้องการเจาะรูที่ตัวชิ้นงานนะครับ ตรงจุดที่ มาร์กสีแดงไว้นะครับ เป็นก็จะเป็น เจาะรูรอบตัวชิ้นงานนะครับ ซึ่งชิ้นงานนี้ก็คือทางด้านขวาของภาพ นะครับ เจาะรูรอบตัว 8 รูนะครับ แบ่งมุมเท่าๆกัน นะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้เจาะนะครับ แต่ว่าถ่ายคลิปมาให้ดูกันนะครับ ว่าเราจะเจาะกัน รอบๆตัวทั้ง 8 รูนะครับ วิธีทำงานของช่างนะครับ เนื่องจากงานชิ้นนี้เป็นงานชิ้นเดียวชิ้นเดียวๆเลยนะครับ ก็เลยทำจิกชั่วคราวมานะครับ ก็เป็นจิกแปดเหลี่ยม เป็นรูปแปดเหลี่ยมเป็นแผ่นเพจ ซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวจิกนะครับ ตัวทางด้านขวาจะเป็นตัวงานนะครับ ตัวจิกและตัวงานเนี่ยยึดร่วมศูนย์กันอยู่นะครับ มันมีเบ้ามีเดือยอยู่ตรงกลางเนี่ยก็เลยคว้านรูจิก แล้วก็เอาชิ้นงานเนี่ยมาสวม แล้วก็ยึดด้วยสกรู 3 ตัวนะครับ ก็ทำให้มันร่วมศูนย์กัน นะครับ แล้วก็ยึดติดเข้าด้วยกันนะครับ แล้ว จิกก็เป็นรูปแปดเหลี่ยม ช่างก็ ตั้ง stopper นะครับ ทีมช่างก็ตั้ง stopper ไว้อยู่ด้านหลังนะครับ เพื่อดันชน ด้านหลังนะครับ แล้วก็ ยึดจิกอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เมื่อเจาะรูที่ 1 ผ่านไปนะครับ เราก็คลายปากกา แล้วก็พลิก มุมพลิกเหลี่ยมนะครับ ของจิกนะครับ แล้วก็ซึ่งงานมันก็จะพลิกตามไปด้วยกัน แล้วก็ดันชนตัว stopper แท่ง stopper ด้านหลัง ก็จะอยู่ในตำแหน่งเดิม แล้วก็จะเจาะรู ถัดๆไปได้นะครับ เจาะเสร็จคลายปากกาพลิกไป เจาะเสร็จคลายปากกาพลิกไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะ ได้รู ที่เจาะรอบตัวชิ้นงานได้ นะครับ อันนี้เป็นจิกชั่วคราว ซึ่งเอามาให้แฟนเพจได้ดูนะครับเผื่อ ท่านใดเอาไปประยุกต์หรือ มองเห็นช่องทางในการเอาไปพัฒนาต่อยอดกันได้นะครับ ก็เลยเอามาฝากกันในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ